นี่ก็อยู่ในเกม Among Us แต่ผมจะเรียกมันว่า แต่ผมจะเรียกเกมนี้ว่า Among Universe ช่างมันละกัน แต่ผมจะเรียก Among Earth ละกันนะ ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ เกมนี้มีชื่อว่า Among Earth นะฮะ ฟังเสียงด้วย โหเสียงหลอนมาก ขอลดเสียงลงหน่อยนะฮะ ขออนุญาตลดเสียงลงหน่อยนะครับ โอเค วันนี้พวกเราก็จะมาเล่น Among Us Us ก็มาว่ะจังหวะนี้ อันนี้ผมจะมาเล่น Among Us นะครับ มาดูกันว่าผมจะได้เป็น เอ่อ Imposter หรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้เอาคนละ โอ้โห วิ่งเร็วอย่างกับ The Fast and Furious เร็วกว่า The Fast เองสุดยอด สุดยอดจริงๆ ใครเป็นใครเป็นคนเอ้ย ผมไม่ได้เป็นวะไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย คนหาว่าใครทรยศนะ ทำไมกูวิ่งดูแปลกๆอะสัตว์ เอ้ยเอ้ยอันนี้คืออะไร เข้าไปไม่ได้ อ๋อ เฮ้ย ตายแล้วเหรอ ว้าว ลืใครจะไปรู้อะไรเหี้ยสีน้ำเงินเป็นใช่ปะ น่าจะใช่อ่ะ สีน้ำเงินเป็น impostor หนึ่งคน มันกดที่ผมเลย เออ blue ใช่ blue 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 สวิงคิวเอ็ม ไอสวิงคิวโอ้โห หลุดใจไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ตอนนี้ผมหาห้องใหม่แล้วนะ โอ้ย ไม่ได้เป็นอีกแล้ว มีอยู่สองคนที่เป็น impostor ใครวะ เดี๋ยว โอ้โห ในห้องเดิมเลย เดี๋ยวนะ ผมระแวงมาก ไม่ต้องเลยมึง ไม่ต้อง ไม่ต้อง ต้องยืนเก็บ โอ้ หลุดเฉย อะไรวะ เอามาอีกแล้ว โอเค ตอนนี้ผมได้เป็นมนุษย์เขียวที่มีใบไม้ติดอยู่บนหัวนะ โอเค วันนี้ผมก็ได้เป็นมนุษย์เขียวที่มีใบไม้ติดอยู่บนหัวแล้วก็ไม่มีเพชรหรือไอสัตว์เลี้ยงหน้าตูนั่นแหละที่ต้องเติมเอาราคาตั้งหกสิบเก้า ถ้าอยากเติมต้องใช้ True เอาหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะ แต่ผมใช้ True แต่ผมยังไม่ได้เติมหรอก เอาไว้เติม Robux มากกว่า เออ <laughs> ผมถึงแม้ว่าผมอาจจะยังไม่เคยไม่ค่อยได้เล่น Roblox ก็อาจจะไม่เคยไม่ค่อยไม่ได้เล่น Roblox เยอะมากก็ตามนะ แต่ผมก็เล่น Roblox อยู่เหมือนกันแหละ ไม่ใช่ว่าไม่เล่นเลยนะ ก็เล่นอยู่นะครับ Roblox Roblox ผมเล่น map Blox Fruits อย่าเข้ามาใกล้อย่าอย่าอย่า อย่านะไอ้ตุด อย่า เดี๋ยวก่อน ผมเสียวว่ะคือแบบตอนนี้คือแบบตอนที่แบบอะไร ยังไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับใช่ไหม ตกใจ ตกใจไม่ตกใจ เข้าทางไหนได้ตูเลยครับ เฮ้ยผมเจอศพสีเขียว อืมเดี๋ยวก่อน พีซผมว่าอะไรวะ สีส้มวะเมื่อกี้ผมเจอสีส้ม ใช่ไหม ผมโหวตสีส้มแล้วกัน อ่ะทำไมคุณหลุดเนี่ย โอ้ยอะไรกันเนี่ยอ่ะเข้าเกมไม่ได้ เดี๋ยวผมหาห้องใหม่ก่อน โอเคก็เริ่มเกมแล้วเจอห้องแล้ว มาเฮ้ยใครวะเติมเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรอันนี้อะไรเนี่ยขอดูดิอ๋อ เป็นไอ้กุญแจมั้งตรงนี้แล้วกันอะ ตรงนี้ ภารกิจคอมพิว อย่าตามกูมานะเว้ย ตอนนี้คือผมกำลัง ไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้ผมทำ task key เรียบร้อยละ ต้องเข้าไปทำ task ในห้อง เออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ ผมต้องเข้าไปทำ task ในนี้นะครับนี่ โหโคตรมืด เติมน้ำมัน จิ้งอ่ะกูเด้งออกเลย เต็มปุ๊บเด้งออกเลยนี่ เน็ตกระจอกขอเข้าเกมนี้แบบนี้ซึมเย่ ใกล้จะเริ่มเกมแล้วด้วยอาจจะอ่ะมีคนออกเกมอ่ะ อืมเขาน่าจะหลุดมั้งเขาน่าจะไม่ออก เขาน่าจะหลุดมากกว่าขอเป็น impostor ถ้าเกิดว่าตอนนี้ข้าพเจ้า ได้เป็น impostor เฉย ขอให้เป็น impostor ก็ได้เป็น impostor ครับอยู่คนเดียวเฉยอยู่คนเดียวด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตามไปด้วย เดี๋ยว double kill เดี๋ยว double kill ก่อนเฮ้ย อะไรอะไรเดี๋ยวก็ไปช่วยทำ task ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมออกไม่ได้อะ ก่อนเดี๋ยวก่อน ผมเลยแบบเออต้องเนียนๆไปเดี๋ยวเจอศพสีแดงไงเว้ย <laughs> ผมต้องเนียนกันเนียนกันเขาเขาไม่ต้องแบบเออผมไม่ได้ฆ่าไงเออไอ้ yellow มันเป็นคนฆ่าอะไร บลาบานานาบานานั่นอ่ะเออบานานั่นนี่แหละเออ yellow ไหม yellow ไหมเอ้ยมีคนโหวต yellow อ่ะ yellow หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ no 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 เราต้องแบบเออ no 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 ไปก่อน no no yellow เขียนยังไงวะ y เลยวะ E L L O W E L L O W yellow Yellow no โอ้โห ไม่ยืย ไม่ใช่บอกเลยยืย impostor หนึ่งคนว่ะ เขาแบบต้องคงกังวลแล้วเออผมชื่อ impostor ทำไมวะ อะไรประมาณนี้นะ ใช่ปะ เขาก็คงจะแบบเอ้ย ไปดูกันไปดูกัน task อะไรครับ task อะไร อ๋อนี่กำลังทำ task อยู่เหรอ น่าช่วยกันทำ task กันนะ ผมยังไม่ได้มาทำ task ผมทำไม่ทัน จะมุดเข้าท่อเลยดีไหมเนี่ย ไม่มีคนเห็นหรอกมั้ง ซื้อกลังใส่จับ ห้าเซน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววิ่ง คิวได้แล้วใช่ไหม เรียบร้อยเฮ้ยกดพอดีเลยว่ะก็สีน้ำตาลอ่ะ ผมไม่เกี่ยวนะเขาอยากโหวตผมนะเนาะเขาบอกเลย sorry orange ขอโทษ orange ขอโทษขอโทษสีส้ม วัดเขากดว่าวัดทำไม is speak pink เขาบอกสีพวกสีชมพูสีชมพู นี่ไม่ใช่เอ้ยสีชมพู <laughs> ฟักอยู่ ทำไมมันหยาบ พู พูเปล่า pink หรือเปล่าโอเคผมต้องโหวตเออต้องแบบ pink ก่อน P I N K โหวตมั่วโหวตมั่วนึง P I N K pink Q แล้วก็เติมมันนี้หรือเปล่า ก็เติมมันนี้หรือเปล่าไปแล้วก็เติมไป pink Q หรือมีคนออกเกมไปแล้วใคร หยอกเกมสีส้ม ชื่อคุณข้าพเจ้าเกมบอกว่า โบรน จะบอกว่าโน ใครเอ้ยสีชมพูตกครับไม่ใช่ครับวื้อ ไม่ใช่ครับสีชมพูไม่ใช่ เหลือผมคนเดียวแล้วตอนนี้ต้อง double kill ให้ได้ แล้วต้องลงท่ออยู่กันหนึ่งหาท่อแป๊บนึง เจอแล้ว เขาคงไม่เห็นหรอกมั้งผมอยู่ตรงนี้ ไปกันหมดแล้วไม่เห็นหรอก แอดมินแล้วก็จัดการ ติ๊บ เรียบร้อยไปตรงนี้ไปตรงนู้น ต้องไปตรงนู้นก่อนนะต้องไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่าใคร มาแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยมีมาแล้วมีมาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นมาก่อน ไม่เห็นหรอกมั้งไม่เห็นหรอกมั้ง ไม่ผมไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง อันนี้ผมกำลังเปิดดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เปิดดูกันว่าที่ไหนมีที่ปิดปิดไฟหรือเปล่า ผมจะปิดอะไรวะ ปิดไฟอ่ะเออให้ไม่มีคนเห็น ไฟ อ๋อน่าจะไปทางโน้นหรือมั้ง ใช่แล้วน่าจะไปทางโน้นจริงๆเลย ว่าแต่มันเข้ายังไงวะ เปิดดูแป๊บนึง อ๋อ เข้าไปทางนี้นี่เอง อันนี้ผมฆ่าละ อันนี้ผมฆ่าได้ละยังไม่มีใครเจอผมนะ น่าจะเข้าไปทางนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ ว่าเดอทำไมผมถึงรู้ดีอะเล่นตั้งนานแล้ว เอาใหม่เอาใหม่โอเคผมเจอห้องละแล้วก็มีคนออกเกมไปคนหนึ่งใครเป็นหัวหน้าห้องวะ ขอเหอะอุ้ยมีคนใช้สีเขียวไปแล้วเหมือนตัวละครผมเลย มันก็ดูเข้านะสีแดงดิ สีแดงกับโอ้ไม่ทันให้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็น impostor ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็น impostor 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 ง้อได้เป็น impostor ด้วยเอ๊ะสมปรารถนาจริงๆเว้ยเราเนี่ยมันเก่งจริงๆทำไมมันเก่งอย่างนี้วะไอ้ป้อง ผมต้องไปตัดไฟก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนนะ มีคนออกเกมอีกแล้วนี่พี่ไม่พอพี่ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ เออ โอ ทู เอออาจจะเจออากาศครับ เดี๋ยวผมต้องไปตัดไฟก่อน ต้องไปตัดไฟก่อนใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้มั้งน่าจะเป็นที่ที่เอาไว้ไปตัดไฟ ใช่ปะ ไฟอ๋อตัดไฟไม่ใช่ ตัดไฟอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อ อืม ตัดไฟตรงไหนอ่ะไม่เห็นที่ตัดไฟเลย นี่เป็นชั้นยันบรรยากาศ โอ ทู อ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปหาคิวก่อน หาคิวก่อน ลาก่อย เอ้าเฮ้ยทำไมวะ กำลังจะกดคิวเลย โถ่เอ้ย กำลังจะกดคิวเลยเนี่ย โอเคมาละมาละ นี่ผมกำลังจะกดคิวเลยนะเนี่ย ห้ามใครเลือกสีเขียวสีเขียวสีเขียวต้องเป็นเยียสีเขียวเป็นของข้า I am Q Black อ๋อเขากำลังบอกว่าเขาจะเลยจะมา Q Black เขาบอกว่าเขากำลังจะมาฆ่าไอ้ดิใบดำขอให้ผมได้เป็น impostor กับไอ้เขียวนั่น กับไอ้สีขาวขอให้ผมได้เป็น impostor กับไอ้สีขาวนั่น โปรเธอเตโปเตโปโปตามีนะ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  ขอให้ ไอ้ตืดทำไมกันล่ะเนี่ย เข้าเซิร์ฟนี้แล้วกันไม่ได้ไม่คนเต็มแล้วเหรอที่ไหนแล้วไม่ ไม่ฉันไม่ต้องการเข้าเซิร์ฟนี้แต่ว่ามีคนเลือกสีเขียวไปแล้วอะ เราไปดูที่หมวกแป๊บหนึ่ง วิ่งไปดูที่เพชรไม่เอาเอาไว้ที่อัน สีแบบนี้มันก็เข้าอยู่นะ กระดาษทิชชู่ใส่กับสี เขียวแล้วกัน สีน้ำตาลนะ อี อุนจิดีอุนจิเออใส่กับอุนจิ อ๋อมีรอยขี้ไหม มีหมวกขี้ให้พวกเราฟรีๆป่ะ ไม่มีอ๋อนี่แล้วกัน นี่เท่ดีว่านี่ดี ขอให้ผมได้เป็น impostor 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 ได้เป็น impostor อีกแล้วอ่ะพี่น้อง แม่ ก็อยู่แล้วนะ เดี๋ยวนึงผมต้องไปแบบตัดไฟอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรสักอย่างนี่แล้ว ต้องไม่มีใครเผลอแล้วพวกเราจะไปตัดไฟกัน ต้องมีคนเป็น impostor กับผมแน่นอน ไม่ใช่ว่าตัดไฟ ไม่ใช่อ่ะ อาจจะทำไมเหรอทำไมผมหลุดบ่อยจังวะ เน็ตก็แรงอยู่นะ ก็เล่นได้ดีอยู่นะทำไมมันหลุดวะ แต่แปดคนละขอให้ผมได้เป็น impostor อีกครั้งหนึ่งเพราะผมไม่เคยได้เล่นเป็น impostor จนจบเลย ออกเกมไม่ทำไมวะไอ้ตูดเอ้ย สตาร์ทเลยไม่ต้องไปรอมันหรอก Your quano unknown if we had or horror of a two cooler killer ใช่ปะ ฮันคูลูสคอนหรือเปล่า ไม่รู้สคอยปะ He said for evil โอ้โห สตาร์ทเลย สตาร์ทเลย Lady D R E D E Y Lady go go I ready I M R E D E Y I am ready I am ready ฉันพร้อมแล้วเออใช่ใช่ กดเลยกดเข้าเลยดิไอตูด อยาก yeah what untagged importer importer โอ้ไม่ใช่อ่ะ ได้เป็น impostor แต่ว่าเล่นไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มแบบ พอเริ่มหายพอเริ่มหายนิดนึง เกี่ยวอะไรกับพรวะ โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมรู้สึกเสียวอะเหมือนแบบ อ๋อมินิเกม เฮ้ย สีส้มตายเหรอใครเจอสีส้มเนี่ยสีส้มยังพูดอยู่เลยนะเห็นไหม <laughs> มีคนออกเกมอีกแล้วเหรอ โอ้สีชมพูก็ตายฮะ คีระมีคนชื่อคีระผมบวชสีอะไรวะ เดี๋ยวผมว่าผม ใครเขาให้บอกแซไหม I walk now the name of the room เขาอยู่ในห้อง room but room nest เขาก็ออกมาแล้วเอ็มบัตตอ body เหรอ ผมโหวตสีผมโหวตสีอันนี้แล้วกันเนี่ยมันชื่อว่าคีระโหวตไป ผมโหวตสีม่วง purple V O T E ผมโหวต I vote คีระ V O T E โหวตคีระ คี เดี๋ยวก่อนดิทำไมมันเว้นไม่ได้วะ K I K R I คิไลคิไลคิระ I โบดคิระลูกกระจอกดาตุกระจอกทำไม วัดแลน คิระใช่ไหม โอ้มีแต่คน skip โหวตแฮะ มีสอง impostor คิระเป็นเชื่อผมดิ หายไปกับพริบตา ไปได้ไงวะ แล้วพวกนั้นมันเดินไปอยู่บอกได้ว่ามันเป็น impostor ด้วยกัน ทำท้าหรือเปล่านะ ท้าก็ไม่เห็นเพิ่มเลย กดอะไรอีกแล้ว กดวัดกดทำไมยังไม่มีใครตายเลยนี่มึงเริ่มเกมเนี่ย E T what E H D เออไม่ใช่ถูกเลย S E T what เร what A E ที่ไหนผิด A T what L O L ลู ใครกดว่าเมื่อกี้ใครกดลีใครกด สีดำกดเหรอ คุณจะกดทำไมมันยังไม่มีใครตายมันยังไม่มีใครตายมันยังไม่มีใครตายมันยังไม่เกิดเหตุมันยังไม่เกิดเหตุมันยังไม่มีเบาะแสยังไม่มีใครให้เบาะแส แย่ ไอ impostor ก็ยังอยู่ด้วยกันกันทั้งสองคนจะบอกว่าไอแบ็กมันอยู่กับคุณแต่ว่ามันเป็นเรื่องง่ายผมเห็นมันทำท่าอยู่มัน ได้เป็นเชื่อผมสิไอ้นาตูด แย่ แย่มาก ผมจะโหวตไอ้คนโหวตละกัน ไอ้ตูด ไอ้ ผมไม่เกี่ยวอะไร ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมไม่โดนโหวตมั้ง อืม เอมเบอร์ คิระเฮ้ย ใครวะ no อีกแล้วเหรอ มีคน no โหวตครับ เขาคือเขา skip โหวตไปนั่นแหละ เอานะไปก่อนนะ ไปสแกนแล้วผมไม่ใช่ impostor แน่นอน มีคนตรงนี้แหละ เฮ้ย เห็นไหมเดินออกมาโจรสมค่าเดินออกมา เดินออกมา เดินออกมาซะ เดินออกมาดิ ตายแล้วเนี่ย สัญญาณชีพจรเรียบร้อยไปแล้ว โอเคเชี่ยอะไรแล้วกูตายแล้วเนี่ย โอเคอะไรตู ตือนี้ดีแล้วไปเจอศพดีศพอยู่ข้างหน้าเนี่ยเออ โอ้โหทำไมไม่มีใครเจอศพเลยวะเนี่ยเนี่ย อะไรวะ ไอ้นี่พยายามตัดไฟ ไอ้นี่มันพยายามตัดไฟ โดนเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นเศษขี้ทันที เราจะไปดูต่อไอ้แจ็ค killer เนี่ย ไอ้ตูดไอ้คนชั่ว impostor ชนะ defeat แพ้ ไม่ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบกันไปเพียงแค่นี้นะครับ สรุปก็คือผมแพ้ในเกมนี้แหละ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ย่า